สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Plant vs Zombies สอง นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเล่นกันใน กิจกรรมนะครับ Play with Daisy Chain นะครับเพื่อที่จะรับ ห้าสิบ ชิ้นส่วนผักนั่นเองเนาะ มันเหลือเวลาอีกหนึ่งวันสามชั่วโมงนะครับในการที่พี่อาร์มจะเล่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนเดี๋ยวมันหมดกิจกรรมนี้ไปแล้วไม่ได้เล่นนะครับมาดูกันว่า Daisy Chain นี่มันคืออะไร แล้วมันต้องเล่นยังไงนะครับอันนี้มันคืออะไรมันมียาพิษด้วยนะครับ เฮ้ยแล้วมันเข้าใกล้เราเรื่อยๆ เรามีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ผักอะไรครับผมพ่นพิษอ่ะอ๋อยิงแบบนี้ไปได้แล้วเดี๋ยวพี่อามลองใช้ผักนี้ดูถ้าจำไม่ผิดไอ้ผักตรงนี้มันใช้ทำอะไรสักเอ่อใช้ย่อส่วนหรือไงนี่แหละใช่ไหม หรือไม่ก็ โยนพิษใส่นะครับฟืบอ่าโยนพิษใส่นั่นเอง เราก็วาง วอลน้องวอลนัทลงไปก่อนแล้วกันนะครับเห็ดเหิดอะไรก็ค่อยๆวางลงไปอันนั้นมันเป็นผีเด็กตัวใหญ่เหรอนะ งั้นก็โดนพิษไปก่อนแล้วกันนะเอาเขาอยู่ไหมครับอุ้ยสวยแล้วครับ พี่เขาแค่เดินช้าครับแล้วก็ยังเดินหน้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆเอา วอลนัทวางลงไปก่อนช้าลงไปนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดอ่าช้าลงไปหน่อยนึง แล้วก็มีข้างบนมาอีกนะน่ะยังอย่าอย่าเพิ่งประมาทนะครับ ข้างบนก็มาเป็นผีหัวกล้วยเป็นผีหัวกล้วยที่ตัวใหญ่ อ๋อ ยาพิษนั้นมันทำให้ตัวใหญ่ครับ การทำงานของเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้พยายามทู่ซีทู่ซีสู้ๆไปก่อน เห็ดเราคงไม่ต้องวางนะครับ เพราะว่ามันคงสุดไปแล้วไหนลองดูซิอันตีเป็นไงอ๋อพิษเป็นแอเรียปล่อยเป็นม่านหมอกม่านควันไป พอนัดวางให้ครบทุกจุดไปเลย ผักอะไรก็วางลงไปครับเรามีใช้กันอยู่แค่นี้ก็ใช้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมีนักเปียโนมาครับ เราควรวางที่จุดนี้ เพื่อที่จะโดนสามเลนนั่นเองอ่าโอเคตามที่คิดไว้โอ้มันมีพวกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยครับมันน่าลำบากที่สุดเลยก็คือเจ้านี่แหละเจ้ายาพิษขยายร่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวเปียโนเขาก็จะมาบังไอ้นี่แหละละมาทับมาทับผักเราแล้วนะครับ น่าไงทับไปละหนึ่ง งั้นก็ต้องใช้พิษใหญ่โอเค เหลือเหลือเหลือปุ๋ยไว้อันนึงก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ในยามจำเป็นนะครับผม ไว้แก้สถานการณ์ยามจำเป็น ตอนนี้ก็ปล่อยๆเข้าไปก่อน ค่อยๆวางผักไปเรื่อยๆ ผักไอ้ดอกไม้สามดอกเนี่ยแลโหดดิ เขาจะมีพ่นเป็นหมอกควันใหญ่ไป ด้วยนะ เหมือนเป็นอันติของเขาอะนะครับโดยที่เราไม่ต้องวางปุ๋ยนั่นเองตอนแรกก็จะเป็นดอกไม้เล็กไปก่อนนะครับ นี่แน่เลยนี่ไอ้ไอ้ผักสามดอกเนี่ยน่าจะเป็นเดซี่เชนแน่เลย อ่ะผ่านไปหนึ่งครับผมต่อไปภารกิจที่สองอือหือเอาชีวิตรอดโดยห้ามให้ผักของเดฟตายแล้วก็ห้ามซอมบี้ข้ามเขตดอกไม้มาด้วย มันก็จะโหดร้ายกันนิดนึงกับเรานะครับ เดี๋ยวเราดูสิ ผีเขาจะมาเลนไหนอือหือมาจากตรงนี้และตรงนี้เหรอตอนแรกเขาก็จะพ่นธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะครับแล้วหลังๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพ่นเป็นอันติเป็นหมอกกลุ่มหมอกออกไปนั่นเองเฮ้ยโอ้โหเราได้เป็นไอ้นี่มาเขาให้ ถั่วเผ็ดเรามาด้วยครับฟลืบเออนั่นแหละ แจมแล้วถั่วเผ็ดเราติด Zen Garden ไงประเด็นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะโหดมาก มาแล้วครับผมชนตึ้มเรียบร้อยหายไปหนึ่งครับผมถั่วถั่วเผ็ดของเราจะเอาอยู่ไหมครับผม ผีนักรักบี้มาเออไม่อยู่หรอกเอาไม่อยู่ก็ปล่อยหมอกใหญ่ไปเลยครับ ปล่อยไปก็เหมือนกับว่าจะยังไม่ตายเออตายแล้ว ออกมาหน่อยสิถั่วเผ็ด อุตส่าห์ติด Zen Garden นะครับ หมดแล้วเหรอแค่นั้นเอง มาละมาละมาละได้ตามคำขอครับขอก็ให้จัดให้มีถั่วเผ็ดมีเดซี่เชนชนอีกแล้ว ปึ๊กชนดีนักใช่ไหม ถั่วจิ๋วเอ้ยไม่ใช่เห็ดจิ๋ว เห็ดจิ๋วก็พยายามเต็มที่มันได้แค่นั้นนะครับ damage นั่นก็รีดออกมากันสุดๆแล้วเหมือนกันอ่ะเล่นช้าๆหน่อยครับช่วงนี้โอ้ถั่วเอ้ยไม่ใช่ ulti มาอีกแล้วขออีกหนึ่งที พ่นหมอกไปอืมได้ระเบิดมาอีกเอาไว้ใช้ยามจำเป็นครับ ยามจำเป็นก็น่าจะยามนี้แหละนะ ใกล้ละใกล้ละถั่วเผ็ดมา ฟืบเครื่องหนึ่งกระตุกเลยทีเดียวควันเยอะนะครับ การแสดงผลแบบ particle ต้องระเบิดแล้วมั้งระเบิดแบบ ทีนี้ก็ด้านบน ulti เราไม่เหลือแล้วนะครับทีนี้ก็โอ้ไม่ต้อง ulti ก็ได้ ไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับในเมื่อเรามีระเบิดแบบนี้ ก่อนจะ ulti เอาถั่วเผ็ดลงก่อน ฟืบ อ่ะ ระเบิดมา ไม่ต้องละมั้ง เอาให้ชัวร์ไปเลยอืมหาย ทีนี้ก็วางเห็ดเลนสุดท้ายอย่างนี้เหรอ บึ้มหายโอเค เงียบเลย <laughs> เหตุการณ์สงบ เมื่อกี้ยังหนวกหูอยู่เลยครับ สองผ่านต่อไปก็สามนะ เอลเกียนเต้กระทิงเออเมื่อกี้เห็นเหมือนจะมีผีนักบินมาด้วยคราวนี้เราได้เล่นเป็น เจ้าผักกินผีนะครับ เดี๋ยวนะกินได้ไหมกินไม่ได้เว้ย อ๋อกินไม่ได้แต่โจมตีได้นะ ก็ก็ถือว่าดีป่ะ ถือว่าดีแล้วกันนะครับ <laughs> อาจจะกินปืนใหญ่ไปได้แต่ว่าสามารถโจมตีปืนใหญ่ได้นั่นเอง ปัญหามาแล้วครับเออเราจะกินกันไม่ไหวนะเนี่ยสาหัสจริงๆอ่ะ stun ไปก่อนกัดได้ไหม กัดได้โอเค stun แล้วกัดได้นะครับแต่ว่ามันก็คงไม่ stun กันบ่อยๆโอ้โหมากันแล้วครับ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนครับ ซวยละ โอเค stun แล้วกัดหลักการเล่นก็คงจะ stun stun กัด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 กันอยู่อย่างนี้ละมั้งครับ เฮ้ยโอ้ หายไปสองอย่างรวดเร็ว ซวยแล้ว อันนี้คือซวยจริงๆไม่ได้ซวยหลอกๆด้วยคราวนี้ เอาวางหนามใส่บัวกระทิงไปก่อนครับพี่อาร์มวางผิดว่ะจริงๆเราไม่ควรวาง วางผักกินผีไว้แบบนั้นนะครับ เราควรจะทำอะไรให้มันมีสาระกว่านั้น เราควรจะวางให้มัน ออกออกมาด้านนอกหน่อยนะครับ วางให้ห่างจากหน้าบ้านหน่อย กัดมัน เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องมานั่งระแวดระวังกันว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับผม ความน่ากลัวก็คือผี วัวกระทิงพวกนี้แหละ อือหือมาแล้วครับ เขาจะส่งผีเด็กออกมาจากวัวกระทิง เอาละใช้อันตีไปสักทีนึงก่อน โอเค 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 แล้วโอเค ฟลือเพื่อไปครับ หลักการของมันก็คือ stun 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 แล้วก็กิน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 เอลกิกันเต้มาครับ จะได้ stun ไหมครับผม มัน wave สุดท้ายแล้วนะ โอ้โห เอาหนามทะลวง เอาหนามทะลวงถังกันแล้วล่ะตอนเนี้ย ulti เข้าเลนกลาง ฟืบ กัดเอลกิกันเต้ได้ไหม อาจจะกินไม่ได้ในคำเดียว แต่ว่าสามารถที่จะค่อยๆโจมตีได้นะครับ แล้วเอลกิกันเต้ก็ทุบไปแบบนี้ครับ มันทุบหนามเรา มันไม่ได้ทุบผักกินผีครับ โอเค ตายไป คือถ้าเกิดชนะนะ มันก็คือเป็นการชนะที่แบบฟลุกนะครับ โอ้ยตรงกลางครับผม เลนสอง มาจากไหนครับ โอเค ชนะละ ชนะไหม ชนะละ โอเค ลืมดูเลนสองเลย ทีนี้ก็ภารกิจที่สี่นะครับ คราวนี้มีแตงโมมาให้ครับ อาวุธหนักครับผม แล้วก็ผักหนึ่งที่ติดเซนการ์เด้น ระเบิด โอเค เราต้องวางแตงโมตรงนี้อยู่แล้วก็วางไปเลย บึบ หนักแน่นครับ โจมตีเป็นหมู่นะครับผม บับ ปล่อยเขาเข้ามา โอ้โห เยอะว่ะ ระเบิดเลยดีไหม ไม่ดี เดซี่เชนก็ค่อยวางไปก่อน ผักหนึ่ง แบบติดเซนการ์เด้น ผักหนึ่ง และผักหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ผีไอ้นี่มาครับ เจ้าผีโจรสลัดโหนเชือกมา ตายไปก่อนเลยเรียบร้อย ปึ๊ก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 แล้วก็วางระเบิดลงไปหนึ่งที่บับเข้าไปหาย มากันเยอะแยะมากมาย ยิงยิงไปก่อน เรามีแตงโมเราไม่ต้องกลัว ภารกิจที่สี่ก็น่าจะชนะแบบง่ายๆหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ง่ายแล้วครับ มันมีหุ่นยนต์มาด้วยครับ อือหือ มากันเยอะครับ ขอ slow slow นิดนึงเพื่อความชัวร์ ขอยิงผักหนึ่งใส่เอลกิกันเต้นิดนึงเพื่อความชัวร์ แล้วก็ด้านบนก็ขอวางระเบิดทีนึงเพื่อความชัวร์ ปื้มจะชัวร์อะไรนักหนาครับ ชัวร์กันเหลือเกิน stun กันไป แล้วก็วางผักหนึ่งลงไป ปึ๊ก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 โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ ต้องวางเอ่อต้องวางใส่เดซี่ครับ นี่ต้องวางใส่เดซี่แบบนี้ โอ้โห เครื่องกระตุกมากเลยนะเนี่ย เขามากันเยอะนะครับ มากันเยอะจัด โอ้โห โคตรกระตุก เริ่มหายละ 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 เอาเดซี่วางลงไป วางผักหนึ่งลงไป วางปุ๋ยใส่ผักหนึ่งแล้วก็ ulti แตงโม จบแล้วล่ะ มันจบละ อือหือ เดี๋ยวมันจะทุบผักเรา ปล่อยมันทุบไปแล้วก็วางเป็นผักหนึ่งลงไปครับ ผักหนึ่งแบบ ติด Zen Garden นั่นแหละ อ้าวเราวางผักหนึ่งแล้วมันยิงไปไหนครับ เออไม่โดนใครเลยแต่ก็ยังชนะอยู่มั้ง ทีนี้ก็เหลือผักเอาผีกระเบื้องก็ตายไปแล้วนี่หว่า หลังๆนี่เข้ามากันเยอะนะครับ มากันเยอะมาก โชคดีที่ผักหนึ่งเราติด Zen Garden มันก็เลยชนะง่าย ภารกิจที่ห้าภารกิจสุดท้ายก็ขอให้ได้ผักที่ติด Zen Garden แล้วกันนะ โอ้โห มีผีแมงปงแมงปอมาครับคราวนี้ มีบล็อกชอยมาครับ บล็อกชอยแล้วก็นี่ผักอะไรครับ ลองใช้ดู ผักจามครับผักจามครับผม แล้วเขาจะยังไงครับ ลืมวิธีใช้ไปแล้ว อ๋อ เขาก็จะติด ติดสถานะนะครับ อ่ะ ต่อยต่อยไปก่อน วางวางไปก่อนครับ เกกาเกกาไว้ มีผีหัวกลวยมาด้วย มันจะตายกันไหมเนี่ย ไม่ต้องตายก็ได้ ฟึบ โอเค ฟึ้งบูทครับผม บูท เราบูท เราบูท แล้วก็เอา ผัก ผัก <laughs> พี่อามจะเรียกว่ามันอะไรดี เห็ดไอ เห็ดไอ เอาเห็ดไอวางไว้ก่อน เดี๋ยวเขาก็จะจามใส่นะครับ เออ นั่นแหละ แล้วมันก็จะติดเป็นหมึก ก็ดีอยู่นะ แล้วมีแมงปอมาด้วยเว้ย เอาเห็ดไอวางหน้าบล็อกชอยแล้วกันปกป้องบล็อกชอยไว้ก่อน ต่อยต่อยมันไป แล้วก็บูทปุ๊บ วางมิ้นบูทไว้ แฟบ พี่อาร์มก็คงจะไม่ใช้มิ้นบูทแล้วนะครับ เพราะว่า อาจจะต้องเก็บไว้ใช้ตอนเจอกับซอมบี้ที่โหดกว่านี้ เราอาจจะได้เจอกับเอลกิกันต้งกิกันเต้อะไรในด่านนี้หรือเปล่า ตอนแรกพี่อาร์มก็ดูไม่ชัดนะ ตอนที่เขาให้ดูซอมบี้นะครับ Daisy Chain ก็วางต่อไป Daisy Chain นี้ป่วนมากเลยนะครับ ชอบเลยนะ ulti ไปทีนึงฟืบ ulti ไปเลนกลางครับผม แฟบเข้าไป แล้วมันก็จะโดนสามเลนเลยทีเดียว จัดว่าดีจัดว่าโหด โอ้โห นกโดโดมากันเพียบครับ งั้นก็ใจเย็นก่อนครับ ต้องบูทแล้วล่ะครับผม ฟืบ แล้วก็บล็อกชอยก็วางลงไป ต่อยฟรี บล็อกชอยชอบมากการต่อยฟรีเนี่ย เว็บสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองเอาปุ๋ยใส่เห็ดฮัตเชยดูนะครับ เห็ดจาม อ๋อเขาก็จะจามแบบใหญ่นั่นเองนะ มีจามใหญ่จามเล็กด้วยเหรอ บล็อกชอยวางไปเลย ผักจามผักฮัตเชยวางลงไป อันตีใส่ฮัตเชยกันลงไป จามแรงๆหน่อย เออโอเค <laughs> จามให้แรงขึ้นเพื่อน ไอ้ผักผักโควิดเหรอ โอ้โห โอเค เรียบร้อย มาดูกันว่าพี่อาร์มจะได้เศษชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับผม ไหนสิ อะไรครับเนี่ย อ๋อ เห็ด เห็ดน้ำหอม แล้วก็ Celery Stalker โอเดนนี่ได้ทอนัทมาด้วยนะ นี่ไงนี่ไงที่พี่อาร์มอยากได้ครับ เอ่อผักมันเป็นผักแดงอ่ะผักแดงวงจรไฟฟ้า แล้วก็เห็ดเมา จบกิจกรรมเล่น Daisy Chain ครับผมประมาณนี้เอาละครับและนี่ก็คือกิจกรรมเล่น Daisy Chain นะครับ ห้าภารกิจเพื่อรับเศษชิ้นส่วนผักแบบสุ่มห้าสิบชิ้นนั่นเองสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Plants vs Zombies สอง ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม